เอาละครับ ก็มาอยู่กับช่อง DevilTe นะครับ วันนี้เราก็จะมาเล่นเกม FreeFire นะครับ ผมจะมาฝึกลากยิงหัวนะครับ ด้วยการเล่นปืน เอ็ม ห้าร้อย นะครับ ผมไปลองมาแล้วอะใช้วิธีผมอะ วิไก่มาขันเลยตอนนี้ อย่างแรกหยิบมาก่อนเลย เดี๋ยวผมจะฝึกในโหมดนี้เลยกัน ไปเอายาให้เต็ม วิธีการของผมนะครับ ที่ผมเคย ยิงหัว ด้วย เอ็ม ห้าร้อย มาแล้ว ก็ให้เป้ามันเหนือหัวนิดนึงนะครับ เหนือหัวแล้วก็ยิง เป้ามันจะล็อกไปที่หัวเองครับ นั่นแหละ แล้วผมทำให้ดู แต่ไม่รู้ว่าจะติดไหม ไม่ติดอะ ทำยากนะ เออทำยากว่ะ นี่เห็นไหม ติดเข้าหัวเมื่อกี้นี้ แต่โดนยิง แต่โดนลัดอะ ฮัลโหล โดนลัดเฉย โดนลัดเฉยเลย โอ้ระยะใกล้ขนาดนี้ไม่ได้นะมั้ง ไม้ไม้มวยไทย <laughs> ไม่ได้สกิลกล้ามา อย่างนี้แล้วก็ไม้ไม้มวยไทยแล้วจ้า วิ่งโดน เอ ดับเบิลยู ยิงหัว ไม่ใช่ยิงหัว ยิงตัวเนี่ยแม่งไม่สามร้อย เอามือลั่นอีก โอ้โดน เอ ดับเบิลยู บ่อยจังเลยวะ ผมอาจจะลกหน่อยนะ ทำยากว่ะ กำลังหัดอยู่นะครับ แต่ผมทำได้หลายรอบแล้วติดหัว เนี่ยเนี่ยเนี่ยเห็นไหม เนี่ย ดึง ดึง ยิงแล้วดึง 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 โอ้ยมาเสือกทำไมวะเนี่ย ยิงมาร้อยลากดึงหัว ลากยิงหัวให้เป็น ปึ๊บ ไม่ติดว่ะ มันวิ่งอะ ติดยาก โอ้ยอย่าแหลกดิ เฮ้ยมันขยับก่อน ทำไมขยับมากินหัวแตกแล้วน่ะ โอ้เจอแต่ลูกซอง เร็ววะ เราต้องไปที่สูงกันนะครับ โอ้ มีแต่คนขึ้นไปแล้วอะ เล่นตรงนี้ก็ได้วะ เล่นยาก มันดึงยากอะ แต่ผมก็จะเล่นอยู่ เข้าหัวไปดิ ทำไมตอนนี้ก็ไม่ได้คลิปทำไมกูยิง เอ็ม ห้าร้อย ลากหัวเยอะจังวะ ยากอะระยะใกล้มันยากมากเลย ถ้าเป็นระยะไกลมันน่าจะง่ายนะ นี่ติดหนึ่ง ติดสองไหม มันนั่งอะ มันไม่อยู่เฉยเลย ไม่ได้ไม่ได้ระยะนี้ไม่ได้ โอ้ยากอะ มีแต่คนเล่น เอ ดับเบิลยู หมั่นไส้วะ โอ้ คนปะวะ โอเคเพื่อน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  โอเคนะเพื่อน โอเคนะเพื่อนนะโอเคโอเค โอเคเอาเพื่อนเพื่อนมึงเล็งใครเพื่อน ดูนะครับดูครับผมจะเกลียนเพื่อนนะครับ อุ้ยมันยิงผมกันนะ เกลียนไม่ได้วะ โอ้เจอแต่ลูกซองอะสแนปยิงสแนปยิงเอ้าหัวแตกแน่วะ เหนือหัว ไม่อยู่นิ่งทำไม่ได้ อีเขาหัวไปตายเย้ย เขาหัวไปตาย ตามเสียงเฮียอะไรกับกูเนี่ย โอ้ ไปทางไหนแต่กระโดนยิง หมั่นไส้วะแป๊บนึงนะทุกคน หมั่นไส้วะ ผมก็เพิ่งกลับมาเล่น ยิง เดี๋ยวคลิป อาร์ วี ไว้อาทิตย์หน้านะ ทำคลิป FreeFire บ้าง เอาเปิดจุดไปเลยเนี่ย ผมก็สั่นไม่ค่อยเร็วนะ เอาใหม่ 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 โอ้ย ลืมแล้วไอสัตว์ยังไงว่าแม่งไม่ได้เล่นนาน เดี๋ยวเอาใหม่ เอาใหม่ เอาใหม่ อีกรอบ อีกรอบ โอเคสับพอได้อยู่ เดี๋ยวจะกลับมาเล่นอีกครั้งนะ พอดีไม่ได้เล่นนาน ถ้าผมเล่นประจำได้บอกไปเลยแม่งสับแบบโคตรไวอ่ะ สับโคตรพี่ อภิมหาไว อ้าวไอสัตว์หุ่น หลอกกูนี่ว่า เฮ้ยบั๊กอีกแล้ว นี่ อืม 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 ไม่ไหวนะเว้ย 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 ไม่ไหวแล้วนะเว้ย ไม่ไหวแล้ว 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 โอ้ โดนระเบิดตาย พอครับ พอ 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 เราไปเล่น เอ็ม ห้าร้อย ต่อเลยดีกว่า ตอนที่ผมจะอัดคลิปนึงบอกไปเลยครับ มันดึงหัวโคตรเยอะ ไม่รู้ผมทำได้ไงว่าดึงหัวแบบโคตรเยอะเลยพอละทำไมกูอัดคลิปยิงไม่เห็นเข้าหัวเลยวะ เอ็ม ห้าร้อย แบบดึงหัว ผมดึงไปแบบคิวไปสิบคิวอะดึงหัว บ่นอะไรของกูวะ <laughs> โอ้หุ่น เราต้องเอาไว้เหนือหัวอย่างงี้ครับ อ๋อไม่ติดอีกโอ้มันหนีอะ เอาเฮ้ย มาไงวะเนี่ย เอาเฮ้ยวับได้อุ้ยวับได้ว่ะ <laughs> นอนทำไมวะน่ะ ตายไปดิ ไม่ไหวแล้วนะ อุ้ย มันต้องฝึกนะ แล้วผมว่าดึง เอ็ม ห้าร้อย ไม่ได้พี่อะ เข้าหัวได้ไงวะ เอ้ย นั่งไปดิเจอสเต็ปนั่งไปดิยิงไม่โดน แต่ผมได้อยู่ด้านบนนะแบบรู้เลยโคตรดีอะ ดึงหัวไม่ได้พี่เลยวะ บน เออเออ เอาเข้าหัวเฉย สะบัดสะบัด ยิงแล้วสะบัดไปทางซ้าย เปล่าหรอกผมฟุก ผมฟุกครับพี่น้อง เราเล่นเราจะเล่นแค่สกานะครับ ไหนลองเอา เอ็ม ห้าร้อย ใส่แบบนั้นนี่จุดเก็บเสียง เสียงมันจะเป็นยังไงวะ เฮ้ย แปลกว่ะ สกาที่สกินถาวรนะครับ ของฟรีครับของฟรีผมไม่ได้สุ่ม ของฟรีครับของฟรี ลั่นสอง โอ้ย ขออภัยครับ ไม่รู้เป็นไรยืนดีจาม อ้าวยืนนิ่งๆไม่ยิงเฉยเลย หัวมาดิ ไม่โผล่ ไม่โผล่อะ ยิงหัวยากว่ะ ตายไปซะไอเวน <laughs> เราไม่เป็นเพื่อนกับใครนะครับ ถ้าเราเป็นเพื่อนกับคนในเกมนี้บอกไปเลยมันหักหลังแน่นอน ยิงแต่ตัวแม่งแล้วหัวไม่ติดเลย ขอที่โล่งๆหน่อยดิ บอกว่าเลยอย่าวิ่งตรงๆมาถ้าวิ่งตรงมาบอกเลยหัวแตก หัวแตกไปดิ ลากหัวไปหนึ่ง ฟุกครับฟุก นี่ลากหัวไป ผมปรับร้อยนะ เนี่ยผมปรับร้อยมองรอบๆมันอาจจะลื่นหน่อย แต่ผมชอบอะ จักกู้จักกู้จักกู้ ทำเสียงอะไรวะเนี่ย ใครเข้ามาดูแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ และกดติดตามให้ผมด้วยนะครับ เอ้าเผลอไปกดฟันเฟืองเนี่ย หลังจากมีคนไปอยู่ตรงนั้นอ่ะแหละสวย ลากหัวไม่ติดวะ เป็นไรวะ โผล่มาดิ โผล่มา อืม ไม่ค่อยอยากจะจับสไนด์ ทำไมมันไม่ติดเลยวะ ทุกทีติดแล้วเนี่ย เอ้ายืนนิ่งได้ไงวะ งงจัด ไม่ติดสักเลยอะ ติดแค่สองครั้งเองลากหัว ต้องเล่นอีกเยอะเพราะว่าเพิ่งกลับมาเล่น เอ้าเฮ้ย กูเผลอไปกดอันนี้อีก สวยเลย ไม่สิเราต้อง no scope no scope มันจะเข้าหัว scope สี่มันยิงหัวแบบ ไม่ได้ แล้วก็ยิงได้นะแต่ผมไม่ถนัด ถนัดแบบ no scope มากกว่า no scope นี่ไงมันติดหัวติดหัว no scope มันมีโอกาสติดหัวง่ายกว่า นี่นี่ แล้วเป็นเป็นชื่อคลิปใหม่ดีกว่าเป็น เล่นสกากับ เอ็ม ห้าร้อย โอ้ย โอ้ยอีนี่ก็ขยันปาระเบิดจังเลยเนี่ย โอ้ ตายยากท่านเนาะ โอเคนะครับ ก็การเล่น อาร์ วี ก็จบไปเท่านี้แล้วกันนะ ใครที่เข้ามาดูแล้วอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ให้ด้วยนะครับ แล้วเราไปดูคลิปต่อไปนะครับ บ๊ายบาย